ยังอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปติดตามเรื่องของการจัดกิจกรรมเติมบุญสานใจพาไป พี อาร์ ครับ
ครับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พัฒนาศักยภาพและทักษะที่จำเป็นของบุคลากรให้สอดคล้องกับภารกิจด้านการประชาสัมพันธ์ และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ผ่านกิจกรรมพาไปเติมบุญ สนใจพาไป พี อาร์ ครับ นายคันฉัตรเพียรวิจัยธรณี ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมกิจกรรมที่วัดป่าภูดานไฮ ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยกิจกรรมเติมบุญสานใจพาไป พี อาร์ เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะที่จำเป็นของบุคลากร ให้สอดคล้องกับภารกิจด้านการประชาสัมพันธ์ และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ เปิดโอกาสให้บุคลากรภายในองค์กรได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี และความสมัครสมานสามัคคี นำไปสู่การปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นการจัดกิจกรรมในรูปแบบของการสัมมนานอกสถานที่ ผ่านการทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนหนึ่งครั้งระยะเวลาหนึ่งวันครับ
กิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการบรรยายการถ่ายทอดประสบการณ์พร้อมกับการนำฝึกปฏิบัติการจัดองค์ประกอบของภาพถ่ายเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยนายสุวรรณศรีอาภรณ์นายช่างไฟฟ้าชำนาญงานกลุ่มบริหารจัดการและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับและการบรรยายการถ่ายทอดประสบการณ์พร้อมกับนำฝึกปฏิบัติการใช้แคนวาเพื่อทำโปสเตอร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยนางสาวนพวรรณแก้วใสนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการกลุ่มแผนงานและเครือข่ายการประชาสัมพันธ์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งดำเนินกิจกรรมดังกล่าวนี้ควบคู่กับการทัศนศึกษาณวัดป่าภูดานไฮ ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่สะพานเทพสุดาอำเภอสหัสขันธ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์และวัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้ความรู้ด้วยได้ไปเที่ยวด้วยที่เที่ยวของกาฬสินธุ์ก็น่าตึงตาตึงใจนะครับไปสัมผัสกัน
ครับ